สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ วันนี้ก็มาแข่งทัวร์นาเมนต์ครับ อันนี้เป็นอีกถ้วยหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นถ้วยสิบโกนะครับ นัดนี้เป็นนัดแรกนะครับ ถ้วยสิบโกนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่สิบทีมนะครับ ก็เป็นนัดคัดเลือกนะครับ ก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆครับ ถ้วยเมื่อกี้ก็ตกรอบไปแล้วครับ อันนี้มาดูครับ วันนี้ไม่ได้เล่นนะครับ ถ้วยสิบโกนี้น่าจะสับเปลี่ยนกันเล่นกับพี่จื้อเนาะนะครับ เพราะว่าฮันนี่แคปมัน เอ่อ มันต้องใช้คนเก่งสองคนนะครับ ต้องใช้คนมีฮันนี่แคปสี่สองคนนะครับ ถ้าผมเล่นไปก็ฮันนี่แคปมันก็ไม่พอนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนกันกับพี่จื้อนะครับ ตอนนี้ก็เกมใกล้จะเริ่มแล้วครับฝั่งนี้เป็นตรงที่เราออกมาเปลี่ยนนะครับ ให้ดูบรรยากาศ นี่ก็เป็นที่ เอ่อ สแตนบายของเรานะครับ อันนี้ม้ารอเปลี่ยนนะครับ รอเปลี่ยนเครื่องชักผ้านะครับ กำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอาเอาอย่างไงเนาะ ใครจะเล่นก่อน ใครจะเลือกฝั่งไหนนะครับ ฝั่งโน้นเขามีอีกสนามหนึ่งนะครับ ฝั่งโน้นเขาเล่นกันแล้ว ฝั่งโน้นน่าจะเล่นซ้อมนะครับ ก็เก็บแต้มกันไอ้เก็บแต้มกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องมานับแต้มกันนะครับ ใครได้แต้มเยอะก็เข้าไปสู่รอบ ชิงนะครับ ไม่รู้เขาแบ่งกันกี่สายครับ สี่สิบทีมทั้งหมด เขาก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดมานะครับ ก็คือให้เล่นอย่างเดียว เกมเริ่มแล้วครับ ทีมเราสีดำนะครับ สีเดิม ไกลมากนะครับ ตอนนี้ทีมสีขาวได้บอลนะครับ สี่ วันนี้นัดเล่นเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นตัวยิง อ่ะมาแล้วครับ ทีมเราได้บอลมาแล้วนะ เนียไซด์ไม่โดน อ่าสีขาวแบ็คคืนไปครับลูกนี้อ่าสีขาวยังได้บอลอยู่ สีดำเบียดมานะครับ ได้ยิงไกลได้เลยลูกนี้ เอาไหม ยิงครับลูกนี้ ไม่เข้าครับ โอ้โห มันต้องยิงแล้วครับ เพราะว่าจังหวะมันได้อยู่ สีขาวเป็นคนตีบอลออกนะครับ เอ้ย สีขาวเป็นไอ้สีขาวเป็นคนเปิดบอลนะครับ สีขาวเปิดบอลไม่ขึ้นนะครับ ลูกนี้เปิดไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังได้ครับ สีดำได้บอลนะครับ สีดำได้บอล เอาไงพี่จื้อขึ้นมาข้างหน้าแล้ว ตีบอลออกเองนะครับ อ่า สีขาวเป็นคนเปิดบอลนะครับ เอามีปัญหาอะไรครับ อ่า เริ่มเล่นได้ครับ สีขาวเป็นคนเปิดบอลขึ้นนะครับ โยนขึ้นไป แผ่นกล้องตามไม่ทันครับ เอาเอา สีขาวได้ฟาวล์ครับ สีขาวเปิดขึ้นไป สีดำได้บุกครับ หลุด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  เปลี่ยนมาครับ
Sí, pero justo recién ahí pisaron bien al lado de la tabla, boludo. Llega a pisar la botella. Ah, sí, la botella son lo de menos. Bien.
เข้าไปแล้วครับ
Vos mirá, te hacen el pase, te hacen el pase y ella te bloquea, te saca para afuera. Siempre al centro de la cancha, ganás. Siempre de adentro vos. Del medio de la cancha sacando al flaco para afuera.
ชักก้าสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ ทีมเราชนะไป สิบสองต่อเจ็ด นะครับ ที่จริงเวลาเหลืออยู่ สามสิบ วินะครับ แต่เขายอมแพ้ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> สำหรับช่องโปโลไฮโซนะครับ บราโว โอเคครับ